สวัสดีคุณผู้ชมเพจ ThaiNews ทุกท่านนะผู้ชมครับ ขณะนี้นะผมกำลังอยู่ซอยพิบูลสงคราม สิบเอ็ด หรือว่าซอยพิบูลสงครามหนึ่งขออภัยครับ ซึ่งก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในชื่อของบริเวณซอยท่าเรือพิบูลสงครามนะครับ หรือว่าท่าเรือแตงโมนั่นเอง ในตอนนี้คุณผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดต้องบอกว่าบริเวณทั้งซอยนะครับ ประมาณช่วงประมาณต้นๆซอยเป็นต้นมานะครับ ที่ไม่ได้มีการวางกระสอบทรายเอาไว้ ก็เรียกว่าเอ่อนองไปด้วยน้ำที่มีการทะลักเข้ามานะครับ ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็เนื่องจากว่าฝนตกหนักแล้วก็น้ำในแม่น้ำเนี่ยมีการเรียกว่าสูงมากขึ้น อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะ ตอนนี้ผมลุยน้ำเข้ามานะคุณผู้ชม ประมาณเอ่อผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ระดับน้ำเนี่ยจะสูงประมาณหัวเข่าพอดี ส่วนวันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีก็คือมันไม่มีฝนตกนะครับ ไม่มีฝนตกเข้ามาเพิ่มในวันนี้ ในส่วนของน้ำวันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำขังที่เกิดขึ้นมาตลอดหลายวันที่ผ่านมา ในส่วนของเมื่อวานที่ผ่านมาเองเนี่ยผมก็ได้มีการไปเยี่ยมชมนะฮะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่บริเวณ ชุมชนมัสยิดท่าอิฐ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังอย่างหนัก นะครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ เช่นเดียวกันกับในจังหวัดอยุธยานะครับ ที่เราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยที่อยุธยาเรียกว่าหนักมากนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมก็กะว่านะครับจะไปรายงานให้ผู้ชมได้รับชมกัน ในส่วนของตอนนี้ก็เป็นการรายงานบรรยากาศนะครับกับสภาพคร่าวๆให้ผู้ชมได้เห็นกันก่อนนะครับ ว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ผมเดินไป บริเวณ ท่าเรือมานะครับ ก่อนจะเดินกลับมา ซึ่งท่าเรือเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าท่าเรือคุณแตงโมนั่นเองนะ เป็นจุดที่มีการนำร่างของคุณแตงโมขึ้นมา ก็จะมีในส่วนของรูปภาพนะครับ กรอบรูปอยู่ที่บริเวณศาลา แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ทำการขึ้นไลฟ์ในบริเวณนั้นนะครับ ผมเดินออกมาก่อนเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ มันจะเป็นในส่วนของสะพานที่ข้ามไปบริเวณศาลา ผมก็ไม่เห็นนะว่าใต้น้ำเนี่ยจุดไหนที่มันอาจจะมีหลุมมีบ่ออยู่บ้างนะครับ หรือว่าบริเวณไหนที่อาจจะไม่มีราวกับ เออขอไปครับ ราวจับมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควร วันนี้ยังไม่ได้มีการถาม เอ่อ เรียกว่าคนในหมู่บ้านนะครับ ว่าได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้าง แต่ถ้าเอารวมๆแล้วจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน เอ่ หมู่บ้านนะครับชุมชนมัสยิดท่าอิฐก็คือหลักๆเนี่ย คนที่ทำงานนะครับอยู่ในหมู่บ้านเองอย่างเช่นคนที่มีร้านซักรีดร้านซักเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เขาได้รับผลกระทบอย่างหนักแล้วนะครับเหมารวมก็คือคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านนั่นเองส่วนคนทั่วไปที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนเนี่ยถามว่าได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะครับก็คือเรื่องของการสัญจรไปมาและก็การดำเนินชีวิตนะครับที่มันยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เขาเนี่ยจะสามารถเดินออกมาจากบ้านของตัวเองเพื่อที่จะไปทำงานได้มันก็ต้องมาฝ่าเรียกว่าน้ำที่มีการหนุนสูงแบบนี้นะ เมื่อวานตอนกลับมาก็มีการล้างตัวคุณผู้ชมก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า น้ำมันคันนะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าบริเวณกลางซอยเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้ำมันจะสูงกว่าจุดอื่นๆแล้วก็บริเวณปลายซอยเดี๋ยว เราเดินกันไปถึงคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเขาจะมีการเรียกว่า เอ่อนำเอากระสอบทรายนะครับมากั้นแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเรืออยู่ตลอดนะครับเขามีเรือให้บริการตรงนี้ผมยังไม่ได้ทราบนะว่าแบบเป็นเรือของทางชาวบ้านเองหรือว่ายังไงเพราะว่าในจุดนี้เองเนี่ยก่อนหน้าตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการท่วมหนักแล้วนะผมก็เคยมีการมาทำข่าวอยู่ในบริเวณนี้เช่นกันก็เห็นว่ามันก็มีเรียกว่ายังไง น้ำท่วมขังอยู่ตลอดดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เตรียมรับมือกันว่า ยังไงมันก็คงจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถหนีพ้นได้ แต่ละปีเนี่ยจะมีน้ำท่วมขังตลอดปีที่แล้วไม่แน่ใจนะครับว่าบริเวณนี้มีหรือเปล่าแต่ว่าในส่วนของหมู่บ้านท่าอิฐนะครับหรือว่าชุมชนมัสยิดท่าอิฐเนี่ยจะเป็นจุดที่มี น้ำท่วมขังอยู่ทุกๆปีนะครับในช่วงเวลาประมาณเดียวกันก็คือช่วง เอ่อเดือนท้ายๆของปีนี่แหละ ถ้าเกิดเราเดินออกไปบริเวณหน้าปากซอยนะครับพ้นจุดที่มีการตั้งกระสอบทรายเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นคนละโลกหนึ่งคุณผู้ชมมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็คือพื้นถนนเนี่ยจะแห้งมากนะครับประกอบกับแดดที่ร้อนสุดๆเลยในเวลานี้ มันจะดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่าในบริเวณนี้เนี่ยมีน้ำท่วมขังแต่จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันไม่ได้เกิดจากเรื่องของฝนตกอย่างเดียวที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังขึ้นนะครับสำหรับหมู่บ้านที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำแบบนี้ มันจะมีในส่วนของสถานการณ์อื่นเช่นเรื่องของการที่เนี่ย อาจจะเป็นพื้นที่นะฮะลักษณะของพื้นที่นะผมสมมุติแล้วกันถ้าเกิดมัน slope ลงไปติดกับแม่น้ำเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่น้ำเนี่ยสามารถไหลมา ท่วมขังอยู่ในบริเวณนี้ได้เช่นกัน รวมถึงเรื่องของน้ำหนุนสูงนะครับที่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันดี ตรงนี้เนี่ยผมพยายามไม่เดินไปในจุดอื่นๆเนื่องจากว่าแดดมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ โทรศัพท์ที่เราใช้ในการไลฟ์สดเนี่ยมันจะดับไปซะก่อนเพราะฉะนั้นก็ทำการรายงานให้ผู้ชมได้รับฟังกันอยู่ในจุดๆเดิมก่อนและเดี๋ยวพอรายงานเสร็จแล้วผมก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆออกไปบริเวณหน้าซอยนะครับให้คุณผู้ชมเห็นบริเวณที่เขามีการกั้นนะครับกระสอบทรายเอาไว้ อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันต่อตอนนี้แดดมันอ่อนๆ ไม่ได้ใช้เรือเข้ามานะผู้ชมเพราะว่าไม่รู้นะครับว่าเขามีให้บริการอะไรยังไงแต่ผมว่าน่าจะเป็นของบ้านแต่ละบ้านแหละ นะครับมีทั้งพายเองบ้างมีคนลากจูงให้บ้าง ตอนนี้ผมเดินเอาเลย เดี๋ยวผมขอเก็บรูปแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเราดูได้ว่าระดับน้ำเนี่ยมันสูงแค่ไหนก็คือดูผ่านระดับ ของรถคันนี้นะครับก็จะเห็นว่า มันจะประมาณเกินครึ่งล้อขึ้นมา สักครู่นะครับ เมื่อวานมีไปถามชาวบ้านบ้างนะในซอยมัสยิดชุมชนท่าอิฐนะครับก็ถามว่า แล้วถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นความเคยชินหรือการปรับตัวอะไรยังไงบ้างนะครับบางบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะปรับตัวได้ในการแก้ไขแต่ว่าบางบ้านก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วบ้านที่ทำ โทรศัพท์เริ่มร้อนคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นรถอีกคันนะ เดี๋ยวผมหาที่ร่มๆก่อน ครับ <laughs> ทีแรกเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะท่วมขังคุณผู้ชม เห็นว่าหลายๆจุดในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนของนนทบุรีก็คือบริเวณสะพานพระรามห้านะครับที่เมื่อวานเนี่ยมีหลายคนแจ้งเข้ามาว่าเกิดน้ำท่วมอย่างหนัก วันนี้ผมวนไปดูแล้วก็พบว่าตอนนี้ น้ำแห้งนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการจราจรใครที่สัญจรอยู่ในบริเวณสะพานพระรามห้าเนี่ยก็สามารถสัญจรได้ตามปกตินะครับส่วนใครที่เอ่อเรียกว่ามีข้อมูลนะครับหรืออยู่ในจุดที่มีน้ำท่วมและกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับสามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่ในขณะนี้เช่นกันครับ อ่ะคุณผู้ชมเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเหมือนโทรศัพท์จะร้อนร้อนแบบร้อนจี๊ดเลยนะครับตอนนี้ ก็เป็นว่า รายงานผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณ ท่าเรือพิบูลสงครามนะครับก็คือชุมชน พิบูลสงครามนั่นแหละ ตรงนี้หลายคนน่าจะทราบกันดีว่าจะมีน้ำท่วมขังอยู่บ่อยๆนะครับในหลายๆปี ในส่วนของเมื่อวานที่ผ่านมาผมก็ได้ไปที่บริเวณชุมชนมัสยิดท่าอิฐนะครับก็ไปสัมภาษณ์พ่อแม่พี่น้องนะครับก็พบว่า มีความเดือดร้อนกัน พอสมควรเรียกว่ามันเกิดมาตลอดนะครับเป็นปัญหาที่ ไม่สามารถแก้ไขได้ก็ต้องแก้ที่บ้านของตัวเองไปก่อนบางหลังก็มีการใช้ตัวของไดโวนะครับหรือว่าเครื่องดูดน้ำในการดูดออกจากบ้านแล้วก็มีการติด เรียกว่าปิดบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็น่าสนใจคือการที่เอาดินน้ำมันเนี่ยมาแปะอยู่ตามจุดต่างๆนะครับเพื่อกันน้ำที่จะเข้ามา อันนี้ก็เป็นวิธีที่สามารถใช้ได้จริงนะเมื่อวานผมเห็นมากับตา